คนที่เกิดใน 5 ราศีต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตาเนี่ยจะเข้มแข็งมากๆ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูดวงชะตากัน คนที่เกิดใน 5 ราศีต่อไปนี้นะครับ ในช่วงนี้เนี่ยดวงชะตาจะค่อนข้างดีนะครับ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะครับ ให้คุณเนี่ยตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้นะครับ ปลอดภัยจากเรื่องร้ายๆทั้งปวงนะครับ จะมีคนเกิดราศีไหนบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มจากราศีแรกนะครับ คือคนที่เกิดในราศีกรกฎนะครับ คนเกิดราศีกรกฎเนี่ยช่วงนี้นะครับ จะมีเทวดาคอยคุ้มครอง จะมีเทวดาคอยช่วยเหลือนะครับ ให้คุณเนี่ยหมั่นสวดมนต์ บทไหนก็ได้นะครับ ที่คุณชอบ แล้วก็อุทิศบุญกุศล ไปให้แก่องค์เทวดานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาที่ปกปักรักษาตัวคุณ เทวดาประจำบ้านคุณ เทวดาประจำหมู่บ้านคุณนะครับ หรือเทวดาประจำวันเกิดเทพนพเคราะห์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คอยดูแลคุณอยู่นะครับ จะช่วยให้คนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยในช่วงนี้ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีองค์เทวดาคอยคุ้มครองนะครับ ช่วยให้คุณเนี่ยพ้นจากสิ่งร้ายๆทั้งปวง ราศีที่2นะครับคือคนที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ คนที่เกิดในราศีสิงห์ เนี่ยควรจะบูชาองค์เทพที่เป็นผู้หญิงนะครับ จะช่วยคุ้มครองดวงชะตาคุณให้แคล้วคลาดปลอดภัย พ้นจากศัตรูหมู่มารทั้งปวงนะครับ พ้นจากคนที่จ้องจะเล่นงาน พ้นจากคนที่คิดจะหักหลัง พ้นจากพวกคนที่แทงข้างหลังนะครับ ใครที่ เกิดราศีสิงห์เนี่ยควรบูชาองค์เทพเจ้าที่เป็นผู้หญิงนะครับ ก็ถ้าง่ายๆเนี่ยก็ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเป็นโพธิสัตว์ที่สูงส่งมากนะครับ ก็หรือจะบูชาองค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมก็ได้นะครับ ถึงยังไงท่านก็สูงส่งมากๆนะครับ สูงกว่าเทพเจ้านะครับ หรือจะบูชาองค์เทพที่คุณนับถือก็ได้นะครับ เช่นเจ้าแม่ ทับทิมก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือองค์เทพเป็นผู้หญิงที่คุณเคารพนับถือนะ ก็แต่ละคนเนี่ยก็ มีองค์เทพที่นับถือไม่เหมือนกันนะครับ หรือเกจิอาจารย์ที่เป็นผู้หญิงนะครับ หรืออย่างแม่ชีบุญเรือนอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ ก็จะช่วยคุ้มครองดวงชะตาคนที่เกิดราศีสิงห์ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจาก คนไม่ดีสิ่งไม่ดีนะครับ ใครที่คิดร้ายปองร้ายให้ร้ายเนี่ยก็จะแพ้ภัยตัวเองไปนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์ช่วงนี้ ให้บูชาองค์เทพที่เป็นผู้หญิงนะครับเกจิอาจารย์ที่เป็นผู้หญิงหรือพระโพธิสัตว์ที่เป็นผู้หญิงนะครับก็ได้ทั้งนั้นนะครับราศีที่3ครับคือคนที่เกิดในราศีมังกรนะครับคนที่เกิดในราศีมังกรเนี่ยพื้นดวงชะตาเขาดวงแข็งอยู่แล้วนะคนนี้ไม่ต้องไปห่วงนะครับแล้วดาวจรเนี่ยก็เป็นเกษตราธิบดีก็ดวงชะตา เข้มแข็งอยู่แล้วนะครับแล้วช่วงนี้เนี่ยก็จะมีองค์เทพคอยคุ้มครองปกป้องช่วยเหลือคุณยิ่งไปอีกนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีมังกรเนี่ย วิธีการเสริมดวงชะตาเหมือนคนราศีสิงห์เลยนะครับให้บูชาองค์เทพที่เป็นผู้หญิงนะครับหรือ นักปฏิบัติที่เป็นผู้หญิงก็ได้นะครับหรือพระโพธิสัตว์อย่างเจ้าแม่กวนอิมก็ได้นะครับก็ หมั่นทำบุญอุทิศบุญกุศลให้ท่านแล้วก็ขอพรต่อองค์ท่านนะครับถ้าบ้านใครไกลเนี่ยก็ไปขอพรที่ ศาลเจ้าใกล้ๆบ้านก็ได้นะครับที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะช่วยเสริมดวงชะตาให้คุณ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอย support ศัตรูคนคิดร้ายทำร้ายก็จะโดนเข้าไปเองนะครับ โอเค ราศีที่4นะครับคือคนที่เกิดในราศีกุมคนที่เกิดราศีกุมนะครับก็ช่วงนี้ดวงชะตาก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ทำมาหากินก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคนที่เกิดราศีกุมเนี่ยวิธีเสริมดวงชะตานะครับให้คุณ ไปไหว้องค์เทพนะครับถ้าพูดถึงองค์เทพเนี่ยก็ไป ไหว้ศาลเจ้าใกล้ๆบ้านก็ได้นะครับ ศาลเจ้าใกล้ๆบ้านหรือจะไป นับถือพระเกจินะครับพระเกจิหลวงพ่ออะไรก็ได้ที่คุณนับถือนะครับแต่ละคนก็จะมีหลวงพ่อในใจที่ไม่เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงปู่ดูนะครับหลวงปู่ทวดสมเด็จโตพระเกจินะครับจะช่วยเสริมดวงชะตาให้คุณเนี่ยแคล้วคลาดจากสิ่งร้ายๆเรื่องร้ายๆทั้งหลายทั้งปวงนะครับแต่ถ้าใครที่อยากจะเสริมดวงใกล้บ้านนะครับก็ง่ายๆเลยก็ศาลเจ้าใกล้ๆบ้านนะครับก็จะช่วยเสริมดวงชะตาหรือถ้าใครมีศาลพระภูมิ ใกล้ๆนะครับก็ไหว้ศาลพระภูมิก็ช่วยเสริมดวงชะตาได้เหมือนกันนะสำหรับคนที่เกิดในราศีกุมนะครับถือว่าการเสริมดวงชะตาในช่วงนี้ของคนเกิดราศีกุมเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายหน่อยนะครับไม่ค่อย ลำบากมากนะครับไม่ค่อยเยอะมากนะครับหรือจะไปทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์เสริมดวงชะตาก็ได้เหมือนกันนะครับทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลการศึกษานะครับแล้วก็ วัดวาอารามนะครับก็จะช่วยเสริมดวงชะตาได้นะครับต่อไปนะครับคนที่เกิดในราศีมีนนะครับคนที่เกิดในราศีมีนช่วงนี้ดวงชะตาจะโดดเด่นเรื่องการทำมาหากินการค้าการขายการทำธุรกิจนะครับวิธีการเสริมดวงชะตาของคนเกิดราศีมีนเนี่ยง่ายมากนะครับให้บูชาองค์เทพที่เป็นผู้ชายนะครับพระเกจิที่เป็นผู้ชาย นะครับหรือพระโพธิสัตว์ก็ได้นะครับเช่นพระยูไลกสิติคันโพธิสัตว์นะครับ พระมัญชุศรีโพธิสัตว์ หรือ องค์เทพองค์ไหนก็ได้ที่เป็นผู้ชายนะครับ องค์เทพผู้ชายมีเยอะมากๆนะครับ ตั้งแต่เทพนพเคราะห์นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวจตุโลกบาลทั้ง4นะครับ พระอินทร์ พระพรหม พระอิศวร พระพิฆเนศ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คือคนเกิดราศีมีนช่วงนี้ก็เสริมดวงชะตาได้ง่ายเหมือนกัน โอเค ต่อมาเดี๋ยวมาแบ่งปันวัตถุมงคลกันหน่อยนะครับ เริ่มจากเหรียญแรกเลยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับ หนึ่งในวัตถุมงคลของเกจิชื่อดังนะครับ โอ้โห ดังมากๆนะ หลวงพ่อรวยเนี่ยท่านอยู่วัดตะโก อำเภอภาชี จังหวัดอยุธยานะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นของปี 61 นะ นี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ใครอยากได้ไปบูชานะครับ เสริมดวงชะตาให้แคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ย ติดต่อได้ที่ทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ sunpredict ก็ร้านเรายินดีแบ่งปันให้เสมอนะครับ องค์ที่2นะครับ นี่เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ กล่องสวยๆแบบนี้เลยนะ ธนบดีเศรษฐี ยักษ์ดอยกู่ไก่แก้วนะครับ วัดดอยกู่ไก่แก้ว จังหวัดพะเยานะครับ ปี 63 นะครับ กล่องสวยมากนะครับ เหรียญก็สวยนะครับ เดี๋ยวให้ดูเหรียญหนึ่ง นี่เหรียญเป็นแบบนี้นะ ก็ได้มาอีกนะครับ ท่านใดอยากได้ไปบูชานะ ติดต่อทาง Facebook Fanpage นะครับ sunpredict ได้เลยนะ โอเค เหรียญที่3นะครับ เป็นเหรียญเจ้าสัวมหาเฮง หลวงปู่เฮงนะครับ ก็เหรียญเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ ก็ ด้านหลังก็จะเป็นอักขระเลขยันต์นะครับ ท่านใดอยากบูชาเสริมดวงชะตาให้เข้มแข็งแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ก็อย่าลืมทักกันมาได้ที่ทาง Facebook Fanpage นะครับ sunpredict ก็ใครที่ดูอยู่นะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็คลิปถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ